สวัสดีครับ วันนี้อยากพาทุกคนไปเที่ยวเมืองมรดกโลกที่ขึ้นชื่อของลาว นั่นก็คือหลวงพระบาง เมืองที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือ ตรงจุดที่แม่น้ำโขงกับแม่น้ำคานไหลมาบรรจบกันพอดี รอบๆ เมืองโอบล้อมด้วยภูเขาเขียวขจี ทำให้บรรยากาศสงบและสดชื่น สิ่งที่ทำให้หลวงพระบางมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ก็คือสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างบ้านไม้ลาวดั้งเดิม กับอาคารสไตล์โคโลเนียลยุโรป ที่นี่มีแลนด์มาร์คสำคัญอย่างพระธาตุภูสีบนยอดเขา ซึ่งเป็นจุดชมวิวเมืองที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีวัดวาอารามเก่าแก่หลายแห่ง รวมทั้งพระราชวังหลวงพระบาง ที่ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ ยามเช้าเราจะได้เห็นภาพพระสงฆ์ออกบิณฑบาตและชาวบ้านนั่งใส่บาตรด้วยข้าวเหนียว เป็นภาพที่ทั้งงดงามและมีเอกลักษณ์ พอตกเย็นก็ห้ามพลาดถนนคนเดินหลวงพระบาง เต็มไปด้วยอาหารพื้นเมือง และงานฝีมือท้องถิ่นที่หาซื้อเป็นของฝากได้ ส่วนใครชอบธรรมชาติ แนะนำให้ไปชมน้ำตกตาดกวางสี น้ำตกสีฟ้าใสที่สวยติดอันดับโลก การเดินทางก็มาง่าย จะบินตรงจากกรุงเทพก็มาถึงได้สะดวก หรือจะนั่งรถไฟความเร็วสูงจากเวียงจันทน์ก็สะดวกไม่แพ้กัน นี่แหละครับ เสน่ห์ของหลวงพระบาง